このゲームの舞台はアンフィールドに
สวัสดีครับก็พาทุกท่านมาที่สนามแอนฟิลด์ครับ
4年と。
มารับชมเกมแมตช์จำลองการแข่งขันครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ครับ คู่ระหว่างลิเวอร์พูลครับ เปิดแอนฟิลด์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ วันนี้อยู่กับผมเป็นโซนทำหน้าที่ฝึกภาคบรรยายเกมในวันนี้ครับสำหรับคู่นี้ก็ลงแข่งขันจริงนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์เวลา 23:30 น.ครับ 5 ทุ่มครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับคู่บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้เลยครับ ก็ยอดทีมจากหัวตารางครับ ทั้งฝั่งของแมนซิตี้ครับ อันดับที่ 2 ครับ 24 นัด 47 แต้มลิเวอร์พูลอันดับ 6 ครับ 24 นัด 39 คะแนนครับ ก็ถ้านัดนี้เนี่ยแมนซิตี้สะดุดอีกนะครับ ก็จะโดนอาร์เซนอลเนี่ยแซงไปอีกคะแนนนี่ขาดแน่ๆครับฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลครับมาในแผน 4-4-2 ครับ วันนี้ใช้เอกิติเก้กับซาร่าครับ เล่นเป็นกองหน้าคู่ครับซ้ายเวสขวาสบอสไลตรงกลางเนี่ยใช้เป็นกราเฟนแบร์กนะครับกับอเล็กซิสแมคคาริสเตอร์แมนซิตี้ครับ 4-1-2-3 ฮาแลนด์หน้าเป้าครับซ้ายเชกีขวาเซมันโยตรงกลางมีโฟเดนกับทินเดอร์สครับตัวรับเป็นโรดี้ครับก็แมนซิตี้เนี่ยมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายตำแหน่งมากๆครับแล้วเกมนี้เนี่ยต้องมาเยือนลิเวอร์พูลในบ้านครับนัดแรกที่เจอกันเนี่ยในบ้านซิตี้เนี่ยเอาชนะไปได้ 3-0 นะครับเอาละครับเกมครึ่งแรก 45 นาทีเริ่มต้นครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับชุดสีแดงเขียนลูกก่อนบุกจากซ้ายไปขวาครับ
リバプールエキシビションマッチが始まりました。
แมนซิตี้มาในชุดสีฟ้า
この両チームのスピードと連携をそれぞれ
สถิติการเจอกัน 5 นัดหลังสุดครับลิเวอร์พูลชนะ
期待しましょう。
2แมนซิตี้ชนะ 1 แล้วก็เสมอถึง 2 ครับ
今日のゲームは世界でも熱い注目を集めてますよね。
ก็ถือว่าสถิติลิเวอร์พูลดีกว่าเล็กน้อยครับ
含めて豪華ですからね。まあ人気ありますよね。
ฟริมปงโยนมาเอ้าจังหวะแรกครับ
さっきスタジアムすごい盛り上がってましたからね。
はい。
เซนเตอร์แบ็กเนี่ยซิตี้ใช้เป็นคูซานอฟกับมาร์เกฮีนะครับซ้ายเป็นเดวิสขวาเป็นนิโก้ไรดี้หมานะครับจังหวะนี้เอกิติเก้หูโก้โหโดนจังหวะสุดท้ายครับดอนนารุมานัดนี้เป็นนัดที่สำคัญสำหรับ 2 ทีมมากๆเลยครับ
ロドリ。
ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าชนะเนี่ยจะขึ้นที่ 4 ชั่วคราวนะครับจะมีคะแนนนำยูไนเต็ด1คะแนนครับยิงเลยครับโอ้โหโอกาสครั้งแรกครับของแมนซิตี้ครับจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ
ね、難しいボールでしたけどもね。
ซัดด้วยขวาเต็มข้อครับติดเซฟอาริซอนเบเกอร์
このピンチよく防ぎました。
นี่ครับจังหวะซัดด้วยขวาครับส่วนซิตี้เนี่ยถ้าเอาชนะไม่ได้นะครับโหนี่จะกลายเป็นว่าถ้าอาร์เซนอลชนะซันเดอร์แลนด์ได้เนี่ยคะแนนเนี่ยจะค่อนข้างขาดเลยนะครับเราเพิ่งจะเล่นแค่ 25 เกมเท่านั้นเองครับ
次につなげたいリバプール。
พรีเมียร์ลีกเกมนี้ก็เป็นเกมที่ 25 นะครับ
フォーデン。
โฟเดน
さあどうする。
これ仕掛けるか。
เปิดเข้ามาตีลังกาโอ้โหชนเสาครับมา เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
まあサイドをね、
มีโอกาสยิง2ครั้งติดเลยครับสำหรับซิตี้
出所、
เป็นน้องตัวเซมันโยครับตีลังกายิงลูกนี้ครับโอ้โห
ゴール前のマーク、
ไปชนเสาออกนะครับ
しっかりそうしていかなければいけませんね。
โดน เสาเหลี่ยมนอกนะครับมา
決定的なチャンスを収めることが
เกือบได้ประตูขึ้นนำนะครับสำหรับซิตี้ ดูการนี้ก็ ทำแต้มหลุดมือไปเยอะนะครับทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนซิตี้เลยครับ
ロドリ、裏のスペースを狙う。
ลิเวอร์พูลเนี่ย7เกมแรกในพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือนำเป็นจ่าฝูงนะครับ แบบไม่แพ้ใครเลยครับ แล้วหลังจากนั้นมานี่โอ้โห แพ้เป็นว่าเล่นเลยครับ
サイド上がる。サラへのボール。
เพิ่งจะกลับมาดีขึ้นช่วงหลังนะครับ ซิตี้เนี่ยมีสะดุดไป2ช่วงครับช่วงต้นฤดูกาล
立ち上がりなんですが、
กับช่วงล่าสุดนะครับ
さんはどうご覧になりますか。
ทำแต้มหลุดไปเยอะมาก
まだ点も動いてないですからね。
เสมอ3 เกมแพ้1 เกมครับล่าสุดในพรีเมียร์ลีก
まずは主導権を握る上でどうするのか見極めることが大事になってきますね。
เอาละครับ เอาฟริมปง
スタミナがありますからね。
เอ้าโดนชนนิดนึงนะครับ
少ない時間帯ですので、じっくりいってほしいですね。
แล้วเป็นซิตี้ได้
あそこまでゴール前に人が集まってしまうと、
บอลอยู่ที่เชกี ขึ้นกลับมาไรอันไอนูรี่ครับ
がなくなってしまいますよね。
ไรอันไอนูรี่ให้มาที่ไรอันเชกี เชกีมาทางไอนูรี่ทางขวานี่มีโรดี้ครับ วันนี้โรดี้ก็สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมครับ ไบโรซินวา ตัวสำรองครับยังไม่ค่อยฟิตครับ
まだシュートまでいけていません。
เอาละครับทางซ้าย
さあ左へもう一つ前に行きたい。
ฟอเรนเวียส
スペースを狙った。
เอาละครับฮูโก้เอกิติเก้ยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยโอ้โหชนเสาเหมือนกันครับ โอ้โห โดนเสาเหลี่ยมเดียวกับฮาแลนด์เลยครับ
エイトヌーリ、
ฟอเรนเวียสเนี่ยตั้งแต่ไปเล่นริมเส้นทางกลับซ้ายยิงประตูได้เยอะมากครับ
ロドリ、
ก็ถือว่า
フォーデン。
เริ่มเข้า กับแผนของสล็อตแล้วครับ
長いボール縦に入れます。このボール危険です。
ฝั่งนี้ตัดเกมมาทางขวาครับ สปอตไลน์ ให้มาที่ฟอเรนเวียส
フラフェンベルフ。
มีเคอร์เคสนะครับ อยู่ทางซ้ายฟอเรนเวียสให้มาเอกิดิเก้อุ้ยโดนชนลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ ของตัวเซมันโย อ้าวจังหวะนี้ครับเอกิดิเก้ล็อกโอ้โหดูจังหวะอ้าว
先ほどってくる
โอ้โหมีซาร่านี่เกือบได้ครับ
中に動くことによって
โมเมดซาร่ายืนคู่กับเอกิดิเก้ครับ
ね。
うん。
また前線の選手が奪われた時もすぐ後ろにサイドバックの選手がいるので、
โกนาเต้
はい。
カウンターを受けにくい
ก็ลิเวอร์พูลเคยใช้ 4-4-2 อยู่หลายเกมนะครับช่วงหลัง
ね。
ตั้งแต่ซาร่ากลับมาจากอ้าวจังหวะนี้ฟาวนะครับ
これはファウルを取られます。
ตั้งแต่ซาร่ากลับมาจาก ฟุตบอลทีมชาตินะครับ แอฟริกันเนชั่นคัพ เอาละครับ มาดูฟรีคิกลูกนี้กันก่อนนะครับ ของลิเวอร์พูลจากโดมินิก สวอสไลน์ครับ เปิดสั้นๆมา ให้มาสวอสไลน์จังหวะสุดท้ายติดกุสนอฟครับ กุสนอฟ เอาละครับมาทางซ้ายรายานเชกี เสียบอลครับแล้วเป็นลิเวอร์พูลตัดได้
フラフェンベルフ。
กำลังจะเข้าสู่ครึ่งชั่วโมงของเกมครับสกอร์ยัง0-0ครับ
さあ左サイドへ。
ถ้าเสมอเกมนี้เนี่ย
です。
ลิเวอร์พูลนี่จะ เก็บเพิ่มอีก1คะแนนครับ
サラーへ。サイドを使います。
เป็น40 คะแนน
ここで丁寧にコントロール。
เอาละครับสปอร์ตไลน์ ก็ยังอยู่อันดับที่6ต่อไปครับ
さあ左へ預けて。
ส่วนซิตี้เนี่ยจะมีแต้มเพิ่มนะครับเป็น
サラーへ。
47แต้มยิงเลยครับ ขออภัย48คะแนนครับ
には行っています。
ก็จะตามหลังอาร์เซนอล5คะแนนแต่ว่า แข่งน้อยกว่า1นัดครับแข่งมากกว่า1นัดครับขออภัย
ボール。
อ้าวสกัดทิ้งออกมาครับ
なんとか切り抜けます。
จังหวะนี้เตะมุมครับสปอร์ตไลน์ เล่นสั้นๆกับฟริมปงครับเปิดเข้ามาเอ้ายิงเลยครับโอ้โหสกัดลูกนี้
ボールを追います。
ยังรับได้ครับดอนนารุม่า คว้างบอลออกมาทางซ้ายครับรอยานไอนูรี ให้มาที่โดดี้ ฟิลโฟเดน
今日は両チームともいつ点が入ってもおかしくないような
ฮาแลนด์ ยกมาทางซ้าย แม่จะให้ฟริมปงครับ
ています。
ขออภัยจะให้แรนเชกีครับโดนฟริมปงตัดได้
決められないんですよね。
ลิเวอร์พูลทำเกมมาทางกลับซ้ายบ้างครับเคอร์เค
先制点が欲しい両チームでしょうね。
สไปไม่ได้ต้องโยนมา ไม่ผ่านครับติดโคซนอฟ
マンチェスターシティはあわやというシーンでしたが、ここは
ก็จ่ายกันมาไม่ดีครับลิเวอร์พูลตัดเกมได้อีกครั้งหนึ่ง แมคคาลิสเตอร์ ทางซ้ายนี่มีเคอร์เคสว่างอยู่นะครับแต่ฟอร์เรนเวียสได้บอลแล้วเปิดมาทางขวาฟริมปงเอาบอลลงแล้วเปิดเข้ามาโอ้ไปติด เข้ามือของดอนนารุม่าครับ5นาทีสุดท้ายครับครึ่งแรก กอยัง0-0ครับ บอสไลน์ หาเกินไปครับ เวียส คืนกลับมาทางซ้ายนี่มีครับเคอร์เคส ให้มาที่เวียส เอาละครับจังหวะเอกิดิเก้โอ้โหก็ยังไม่ได้ครับ
さあカウンターのチャンスになります。
เซมันโย เอาละฮาแลนด์แมนซิตี้ทำเกมสวนขึ้นมาครับเซมันโยอองตวนเซมันโยมาทางทูนี่ไดเดอร์สครับ เดินกลับมาที่รายานไอนูรี โอกาสสุดท้ายของซิตี้ในครึ่งแรกครับเปิดเข้ามาแล้วฮาแลนด์อีกแล้วครับแล้วผู้ตัดสินเป่า จบครึ่งแรกไปเลยครับก็ลิเวอร์พูล
前半を終えます。
0 แมนซิตี้0ครับเดี๋ยวเรามาชมเกมครึ่งหลังกันต่อ
まだ
ในอีก45นาทีกันครับ
北澤さん。
ก็ถือว่าเป็นเกมครึ่งแรกที่สูสีกันนะครับ
リバプールとしては
โอกาสยิงลิเวอร์พูล2ครั้งครับส่วนซิตี้ 4ครั้ง
ましたし、シュートまで決めてますから、あとは
เดี๋ยวเราชมเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับในอีก45 นาทีสุดท้ายครับ
ここまでの形としては問題ない。
มาครับ ผมเกมครึ่งหลังกันต่อ ในอีก 45 นาทีกันครับ ครับเกมครึ่งหลังเริ่มครับ
後半です。
เป็นทางฝั่งของทีมเยือนซิตี้ครับ
両チームとも非常に集中力ついた前半でしたが、
เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ
少し時間を置いた後、
บอลมาทางกลับขวา
どちらがどう出てくるのか非常に
ของตัวเซมันโยครับ
そうですね。
เซมันโยได้บอล โอ้แล้วผ่านฟอเรนเวสไปได้ครับเหลือเคอร์เคส
足元を使う。
ด้านในเนี่ยมีเลวิสนะครับ ทีนี้เดอร์สมาทางฟิลโฟเดน
パスでつないで攻め込んでいきます。マンチェスターシティ。
เกมรุกของซิตี้นี่ยัง
アイトヌーリ。
ทำได้ไม่ค่อยดีครับ
危ないシーンでしたが、ここはクリアの対応。
เอาละครับเปลี่ยนตัวครับบาโรซินวาครับ
があります。
ถูกส่งลงมาแทนทีนี่เดอร์สครับ เติมเกมบุกกันหน่อยนะครับเปอร์เซ็นต์บอล50เท่ากันครับ เอาละครับเชกีเปิดมาแล้วเป็นฮาแลนด์ครับเนี่ยจังหวะสุดท้ายโฟเดน ให้มาบาโรซินวาสัตว์ลูกนี้ก็เบาเกินไปครับ ข้อมือของอาริซองเบเกอร์
ベルナルド・シウバ、ミドルシュートを打っていきました。
เตะสัตว์ยาวขึ้นมา เอาละครับบอลอ้าวจังหวะนี้เขาฟิมปงไปไหนครับนั่นมา วิ่งเลยบอลไป รยานเชอร์กี มาที่เบราโดซินวายกมาสวยครับจังหวะหาแลนพลิกแล้วยังไงยิงสวนเข้าไปโอ้โห
ベルナルド・シウバからの
มาเข้าข้างตะข่ายครับ
スルー
จังหวะนี้นี่องตวนเซมันโยครับเติมขึ้นมาแล้วแต่ว่าฮาแลนด์เนี่ยไม่ได้จ่ายเข้ามาด้านในนะครับ
瞬間には
ฮาแลนด์นี่เลือกที่จะยิงยัดเข้ามาครับนี่ครับโอ้โหเซมันโยนี่อยู่ตำแหน่งที่ดีกว่าด้วยครับ
ロングパスが供給されましたね。
いや、こういうのを狙ってるんですよね。
อาริซอนเบเกอร์ให้มาที่โกนาเต้
タイミングもバッチリでしたからね。
ไรอันกาเฟนแบกครับ
前線がここぞとばかりに飛び出してきました。
โกนาเต้
もう彼が持った瞬間に長い距離のパスが来るのを感じてるんでしょうね。
เจเรมี่ฟริมปง บอสไล
こういうのを見せておくと相手最終ラインが前に出にくくなりますからね。
ไมเคิลสเตอร์ แหมเกมบุกของลิเวอร์พูลนี่
ですね。後ろをケア
ยังทำได้ไม่ดีนะครับ
気持ち
ลิเวอร์พูลนี่แทบจะไม่มีโอกาสได้ยิงเลยครับ
足元大事。
นี่เล่นในบ้านด้วยเอาแล้วฟอร์เรนเวส เอกิติเก้ลูกเดียวโอ้โหล้ำหน้าครับแม่
オフサイドですかね。
ซาร่าครับโอ้โห โดนเตะอัดเข้าไปลูกนี้เนี่ยถ้าไม่โดนซาร่านี่ โอ้มีโอกาสลุ้นทำประตูได้เลยนะครับ จังหวะดอนนารุม่าโดนบังด้วย โอ้ฟอร์เรนเวสครับ เปอร์เซ็นต์จ่ายบอล 100% นะครับจ่าย16เข้ากรอบ16เข้าเป้า16เลยครับ
下げる。
เวสให้มาอ้าวพลาดเลยครับ
リズムを作るか。
อาริซอน เปิดมาครับ ลิเวอร์พูลมาทางซ้ายเคอร์เคสฟอร์เรนเวส
前を向けるか。
เคอร์เคสช้าเกินไปนะครับ
フォーデン。
1ชั่วโมงของเกมครับ
サイドのスペースを使います。
แมนซิตี้0ลิเวอร์พูล0อองตวนเซมันโย
ここは回し
เปิดมาเป็นหาแลนด์ครับมา
これを拾いたい。
แล้วเป็นโรดี้ครับ อ้าวโรดี้ จับบอลไม่อยู่ครับ เป็นทางลิเวอร์พูลตัดเกมได้ โอ้ผ่านมา1ชั่วโมงของเกมลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยิงเลยครับครึ่งหลัง
シーンは両チームわけなんですが、未だスコアは0対0 のままです。
โอกาสน้อยมากครับลิเวอร์พูลเกมนี้
フォーデン、一旦戻します。
ดอนนารุม่า
キーパーから前線へ。
เปิดมา ฮาแลนด์ อ้าวแล้วยังไงครับจังหวะนี้ลิเวอร์พูลสวนขึ้นมา ไมคาลิสเตอร์ เอาละครับโซบสไลเวียสมาเอ้าไป
ドルー
งัดบอลขึ้นมาในเสียจังหวะเลยครับ
フラフェンベル
ไรอันกาเฟนแบกครับ คืนกลับมา
サイドへ。
ฟริมปงครับ ฟริมปง ยกมาเวียส อ้าวจังหวะนี้จ่ายพลาดกันไปเองครับ
ですからさあ
เซมันโย โอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่ ไรอันกาเฟนแบกครับ ซาร่า
組み立てながら攻め上がっていく。
อ้าวแล้วครับ โมเมดซาร่าให้มาที่ฟริมปงครับฟริมปง สวสไลด์ อุ้ยโดนเตะลูกนี้ผู้สินไม่ว่าอะไรครับแต่ว่ายังเป็นบอลส่วนของลิเวอร์พูล
縦へ、サイドへ、
มาทางเคอร์เคสครับ70นาทีแล้วครับเคอร์เคสให้มาที่บอสไลน์ครับ
前を取る。
บอสไลน์ไปไม่ได้ต้องกลับมาที่กาเฟนแบกเวียส ก็เสียบอลครับเซมันโย
ベルナルド・シウバ。
วันนี้ถ้าเสมอนี่อย่างที่แจ้งให้ทราบเมื่อต้นเกมนี่แม่ ก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อทั้งสองทีมครับ
フォーデン、サイドのスペースへ走らせる。
ทีมที่
ここで
ยิ้มเลยเนี่ยจะเป็นอาร์เซนอลครับ เอาละครับจังหวะนี้เวียส
いい。さあカウンター、スピードを上げて。
เอาละครับจังหวะ เติมขึ้นมาครับซาร่าทางขวามีสปอร์ตไลน์ฟริมปงครับฟริมปงไปได้นะครับ
チェックからのドリブル。
อ้าวสุดท้ายโดนโฟลเดนครับ
いい攻撃
แล้วเป็นรยานเชกี
ね。
15นาทีสุดท้ายครับสกอร์ยัง0-0ครับ
ですからか分かりませんね。
เชกี โรดี้ ให้มาที่เบราโดซินวาครับ
ボールを送ります。
หมงสกัดออกมา
このクリアボール、次へつなげたい。
เมส โอ้ครึ่งหลังนี่แทบจะไม่มี
大
การยิงกันเลยครับโอ้โห บอลนี่เคาะกันไปเคาะกันมาครับ
大きく前線に入れます。
บอท AI เนี่ยใช้เป็นระดับ legend เลยนะครับ
あわやというシーンでした。
เป็นบอทที่ยากสุดในเกมแต่ว่าแหมทำอะไรกันไม่ได้เลยครับ
前のボール。
มาแล้วครับซาร่าโมเมดซาร่าเปิดเข้ามาก็ไม่ผ่านครับ ดอนนารุม่าเก็บได้
ました。
いいとこまで攻めたんですけどね。
ให้มาที่เลวิส
この終盤でのせめぎ合いは
ไหลต่อมา
目が離せませんね。
ทางขวานี่มีเซมันโยครับ เปิดมาครับเซมันโยมีความเร็วครับ เซมันโยด้านในสุดท้ายเคอร์เคสเก็บได้
自分
でしたけどもね。残り時間
ต้องเตะออกมาก่อนครับ
決めたかったとこでしょうね。
บอลอยู่ที่กราเฟนแบกทางขวาฟริมปง
細かくパスをつないで
ซาร่าให้มาที่สปอตไลน์ เสียงให้เล่นต่อครับเอกิติเก้ เวียส ทางซ้ายอ้าวจังหวะสุดท้ายครับ
ちょっと
เอาละครับโอ้โหระยะแบบนี้ครับ
ですよ。
มาเกฮีครับมีทำฟาวเกิดขึ้นครับ
注意に終わります。
ผู้ตัดสินเนี่ยตอนแรกเนี่ยเหมือนจะเป่านะครับแต่ว่าให้เล่นต่อแต่ว่า ทางลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้เปรียบนะครับ นี่ครับมีเตะนิดนึงครับ แล้วฟรีคิกระยะอันตรายครับโอ้ถ้ายิงเข้าลูกนี้นี่มีโอกาสชนะสูงมากครับ ครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยครับ แล้วมาดูฟรีคิกลูกนี้ก่อนครับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์
さあ、このセットプレーは見どころですね。
ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห จนได้ครับแมนซิตี้ โดนลิเวอร์พูลขึ้นนำ 1-0 ครับนาที 86 ครับ จากอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ครับ เมื่อสักครู่เนี่ยลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวนะครับเคซ่าในลงมาแทนสปอตไลน์นะครับ ฟรีคิกลูกนี้เลยเป็นหน้าที่ของแมคคาลิสเตอร์ครับโอ้โหดูครับ ไปดีใจกับแฟนบอลนะครับมา โอ้โห ทำได้ครับลิเวอร์พูลครับนี่ครับฟรีคิกโอ้โห
正確なキックを持ってます。
ลูกฟรีทั้งเร็วและแรงครับนี่ครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ 1-0 ครับลิเวอร์พูลเจ้าบ้านขึ้นนำช่วงท้ายเกมครับ
さあ選手の入れ替え
แล้วซิมคาสลงมาแทนเคอร์เคสด้วย
なってきました。
วันนี้เล่นดีครับสำหรับเคอร์เคส วิ่งขึ้นวิ่งลงดีมากครับวันนี้ ก็ต้องมาดูครับช่วง5 นาทีสุดท้ายครับ ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย
抜きんでました。
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
頭一つ出ましたね。
บุกมากกว่าครับโอกาสยิงมากกว่า
バランス良かったですからね。
แต่ว่าตอนนี้สกอร์กลายว่าลิเวอร์พูลนำ 1-0 แล้วครับ
このまま終わりたいとこですよね。
ก็ถ้าจบเกมนี้ลิเวอร์พูลจะมีเพิ่มนะครับ
です。
อีก 3คะแนนครับเป็น42แต้มจะขึ้นเป็นที่4ชั่วคราวครับ
今日は
ส่วนซิตี้เนี่ย
つながりません。
ก็ยังคง47แต้มเท่าเดิมครับ
終わってカウンターを狙うしかないですね。
แต่ว่า กำลังจะโดน
プレッシャーかけたいところです。
แอสตันวิลล่านำขึ้นที่2แทนนะครับ
裏への
มาแล้วครับซาร่า
どうだ。
ยังไม่หมดครับเปิดมาแล้วเป็นเอกีติเก้โอ้โหไม่โดนครับมา
今のはもったいないミス。
นึกว่าได้ประตูที่2นะครับ ทด2นาทีครับซิตี้ มีเวลาอีก2นาที
ベルナルド・シウバ、
มาเกฮีครับ
長い
โอ้นี่หลังจากโดนขึ้นนำนี่ก็ไปไม่เป็นเลยครับซิตี้
上がって右サイド。
เลวิส ให้มาที่โรดี้
と思うんですけどもね。
เปิดมาครับ เอาสกัดได้ด้วยครับแล้วโอ้จะให้กับฮาแลนด์แล้วผู้ตัดสินนี่
ね。
เป่านกหวีดหมดเวลาครับเป็นลิเวอร์พูลครับ เปิดบ้านเฉือนเอาชนะ แมนซิตี้ไป1-0ครับได้ประตูชัยจากอเล็กซิส แมคคริสเตอร์แล้วก็คว้า Man of the Match ไปเลยครับ เก็บเพิ่มอีก3คะแนนเป็น42แต้มครับ ก็ขึ้นไปเป็นอันดับ4ชั่วคราวนะครับ
とも時間が
ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
まで積極的に。
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมันโซนด้วยกันแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ